มาถึงแล้วสี่ขุนพลเล็กครับผม สวยๆครับ สนใจติดต่อมาครับ สี่ขุนพลเล็ก เฮ้ยสวยครับกำลังมีลายเม็ดคอครับผม สนใจติดต่อมาครับผมสนใจ ไม่แพงครับ สายดินครับผม มาเลยครับ ราคาไม่แพงครับ โทรมาสอบถามกันได้ครับผม สี่ตัวครับ ตอนนี้ แล้วก็ นกตัวละ10 บาท เดี๋ยวผมไปต่อให้ครับผม สายเมืองครับ ใจเย็นๆครับผมติดตามไว้ครับผม ติดตามไว้ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ครับผม พอผม ได้มาเดี๋ยวผมลงปุ๊บแล้วก็โทรมาปั๊บเลย ผมจะจัดการให้ครับผม ส่งจริงครับผม เพราะว่าเมื่อกี้ส่งไปเจ้าหนึ่งแล้วครับผม โทรมาก่อนได้ก่อนครับ นกดินครับ สายมาเลยครับ ปอกขาทุกตัวครับผม ยืนลูกยืน ปอกขามีทุกตัวครับแมนบ้านนาครับ จะเอามาใส่กรงรวมใหญ่ไว้ครับผม เชื่องเชื่องครับ เชื่องทุกตัว ป้อนมือครับผม ป้อนเองครับ เชื่องเชื่องครับผม ราคาไม่แพงครับ ติดต่อมาได้ครับผม โทรมาถามกันไม่ซื้อไม่เป็นไรครับ โทรมาถามดูครับผม แวะมาถาม สี่ขุนพลเล็กครับ มีปอกขาทุกตัวครับ มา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  มามามา เร็วเร็วเร็ว จะใส่กรงใหญ่ไว้ครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม จบคลิป